ถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วเบรนแดน เฟรเซอร์จากภาพยนตร์เรื่อง The Whale อาจจะชวดได้รางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมของงานประกาศรางวัล Academy Award หรือออสการ์ครั้งที่ เก้าสิบห้า ก็เป็นได้ กลายเป็นประเด็นถกเถียงกันทั้งคืนนะครับกับจังหวะชุลมุนในเกม Monday Night คู่ระหว่างเอเวอร์ตันกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่อับดุลไลดูกูเร่ถูกไล่ออกจากสนามหลังเอามือไปขยุ้มเข้าที่ใบหน้าของ harry kane จนลงไปกองกับพื้นสุดท้ายกลายเป็นเจ้าบ้านเอเวอร์ตันที่เหลือ สิบ คนหลังผู้ตัดสินเดวิดคูดควักใบแดงไล่กองกลางทีมชาติมาลีออกจากสนามไปซึ่งถ้าดูจากภาพตามกฎและการกระทำต่างๆแน่นอนว่าดูกูเร่จะต้องถูกไล่ออกจากสนามชัดเจนหากยกตัวอย่างไปที่การบีบคอของคาเซมิโร่ในแมตช์ที่เจอกับคริสตัลพาเลซซึ่งกรณีนี้จะดูหนักกว่าด้วยซ้ำนะครับแต่สิ่งที่มันถูกพูดถึงกลับไม่ใช่จากการกระทำของกองกลางวัย สามสิบ ปีเพียงแต่มันเป็น action ของ harry kane ผู้ถูกกระทำมากกว่ากับการที่ล้มกลิ้งล้มหงายไปแบบนั้นเรื่องราวมันเป็นอย่างไรและความเห็นจากแฟนบอลรวมถึงบรรดากูรูนั้นว่ายังไงกันบ้างวันนี้ทีมงาน FootballMax จะพาไปชมพร้อมๆกันนะครับ ฝากเสื้อยืดสายสตรีทแบรนด์เทนนี่ for everyone every day เสื้อผ้าที่ทุกคนสามารถสวมใส่ได้ที่มาพร้อมกับคุณสมบัติผ้านุ่มสบายสามารถทนการซักได้ถึง หนึ่งร้อย ครั้งโดยผ้าปกติจะซีดจะย้วยหลังผ่านการซักไปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งนะครับหากทุกท่านสนใจจะลองหามาใส่กันแล้วแล้วก็ติดต่อได้เลยที่ Facebook และ Shopee search เลยเทนนี่เชิ้ตนะครับ เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงนาทีที่ ห้าสิบแปด มันเริ่มจากการที่ harry kane นั้นไปตัดเกมใส่ดามารายเกรแล้วดูกูเร่ไปปั๊มบอลกับเคนในจังหวะตามน้ำจึงมีการดึงกันสะบัดกันเคนไปดึงแขนเสื้อข้างซ้ายของดูกูเร่ทำให้มิดฟิลด์เจ้าถิ่นสะบัดแขนพร้อมกับเอามือไปหยุมหน้าของกองหน้าทีมชาติอังกฤษผู้ตัดสินก็ไม่ลังเลที่จะชูใบแดงไล่ออกจากสนามไปเจ้าถิ่นเหลือ สิบ คนหลังจากนั้นยังมาเสียลูกจุดโทษจากการทำฟาวล์ของไมเคิลคีนใส่คริสเตียนโรเมโรทีมเยือนนำ หนึ่งศูนย์ แถมคนยิงจุดโทษก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับคนที่เพิ่งทำให้เจ้าบ้านเหลือ สิบ คนอย่างเคนนั่นเองแต่หลังจากนั้นลูคัสมูราก็ไปย่ำอันตรายใส่ไมเคิลคีนเป็นใบแดงให้เหลือ สิบ คนเท่ากันก่อนที่กองหลังเจ้าถิ่นที่ทำให้ทีมเสียจุดโทษก็ตามแก้ตัวได้สำเร็จโดยการยิงไกลสุดสวยในนาทีสุดท้ายทำให้เกมจบลงด้วยการเสมอกันไป หนึ่งต่อหนึ่ง แต่กลับกลายเป็นว่าเรื่องผลการแข่งขันดราม่านาทีสุดท้ายยังไม่ถูกพูดถึงเท่ากับจังหวะที่เคนลงไปนอนกับพื้นซึ่งเสียงถูกแบ่งออกมาเป็นสองฝ่ายฝั่งหนึ่งมองว่าเคนนั้นเล่นละครตบตามากเกินไปกับการโดนมือป้ายหน้าแล้วนอนไปโอดโอยขนาดนั้นกับอีกฝ่ายที่มองว่ามันไม่แปลกเลยที่จะทำแบบนั้นเมื่อคนถูกทำอันตรายบนใบหน้าของตัวเอง รายการ Monday Night Football ของช่อง Sky Sports กูรูคู่หูดังอย่างแกรี่เนวิลกับเจมี่คาราเกอร์ให้ความเห็นเรื่องนี้อย่างดุเด็ดเผ็ดมันทั้งสองคนนั้นมองเรื่องนี้แตกต่างมุมกันออกไป ด้านอดีตแบ็คขวาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมองว่าตามกฎมันก็เป็นใบแดงอยู่แล้วไม่ต้องพูดถึงแต่เขาก็เข้าใจนะครับที่เคนลงไปนอนแบบนั้นจากประสบการณ์ในการเล่นฟุตบอลมานะครับน้อยคนนักที่จะยืนเฉยเมื่อถูกกระทำซึ่งคาร่าก็เถียงกลับทันทีว่ามันเป็นการกระทำที่น่าอายไม่ใช่น้อยเพราะมันไม่ได้รุนแรงถึงขั้นต้องลงไปนอนโอดอวยแบบนั้นพร้อมกับถามกลับไปว่าถ้าเป็นแกรี่จะลงไปนอนแบบนั้นหรือไม่ ด้านเนวิลก็ยอมรับว่าถ้าเป็นตัวเขาคงไม่ลงไปนอนกับพื้นแต่ก็ยังเข้าใจในสิ่งที่เคนทำฝั่งคาร่าก็สวนมาว่าแล้วทำไมไม่ทำแบบเคนที่ล้มลงไปนอนแบบนั้นล่ะอดีตเซนเตอร์ลิเวอร์พูลมองย้อนไปว่าถ้าเป็นตัวเขาที่ทำแบบนั้นคงจะเขินตัวเองน่าดูพร้อมยกตัวอย่างว่าหากเขาเห็นลูกชายเขาทำแบบนั้นเขาจะต้องตักเตือนทันทีว่าไม่ควรทำแม้ว่าสุดท้ายมันอาจจะทำให้ทีมได้เปรียบที่ฝั่งตรงข้ามเหลือผู้เล่นสิบคนก็ตามซึ่งสุดท้ายเนวิลก็เสริมว่ามันอาจจะเป็นการตบตาผู้ตัดสินหรืออะไรก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วคุณก็ไม่ควรจะเอามือไปทำท่าลักษณะนั้นบนใบหน้าของคนอื่นเราจะเห็นได้ชัดว่าทั้งคู่มองเป็นสิ่งเดียวกันว่ามันก็ควรใบแดงแหละแต่ action ที่ตามมาต่างหากนะครับที่เป็นประเด็นแม้ว่าจะมี วี เอ อาร์ แต่เราก็ยังไม่สามารถยืนยันได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าผู้ตัดสินจะแจกใบแดงหรือไม่ถ้าเคนไม่ลงไปนอนแบบนั้นด้านแดนนี่เมอร์ฟี่อดีตนักเตะของท็อตแนมฮอตสเปอร์กับลิเวอร์พูลที่วิเคราะห์เกมอยู่ในสถานีวิทยุของ บี บี ซี ก็มองไปในทิศทางเดียวกันกับคาราเกอร์ว่ามันดูเป็นละครมากไปหน่อยเนื่องจากมันไม่ได้แรงถึงขั้นที่ต้องลงไปนอนกองกับพื้นมันไม่ได้หนักถึงขั้นโดนต่อยด้วยซ้ำพร้อมกับยกตัวอย่างลูกเช่นกันโดยบอกว่าถ้าลูกเขาทำแบบนั้นตัวเขาคงจะต้องออกมาขอโทษพร้อมกับอบรมลูกตัวเองอย่างหนักหลังจากนั้นอย่างไรก็ตามนะครับเมอร์ฟี่ก็ยังเป็นอีกฝ่ายที่เห็นด้วยกับใบแดงที่เกิดขึ้นและมองว่าดูกูเร่เองก็เสียเหลี่ยมให้กับคู่แข่งช็อตแบบนี้ยังไงก็เป็นใบแดง พีซมอร์แกนพิธีกรผู้โด่งดังซึ่งเป็นแฟนบอลอาร์เซนอลก็ออกโรงทวิตแซวเคนเชิงประชดประชันนะครับบอกว่าขออวยพรให้เคนปลอดภัยหวังว่าจะไม่ต้องถึงขั้นแขวนสตั๊ดกันจากการกระทำอันโหดเหี้ยมนี้ขณะที่ชอนไดนะครับกุนซือเอเวอร์ตันให้ความเห็นว่าจังหวะที่เคนไปผลักใส่เกรย์ผู้ตัดสินก็เป่าหยุดเกมไปแล้วไม่เข้าใจว่าทำไมเคนถึงพยายามไปเอาบอลออกจากตัวของเกรย์ต่อหลังจากนั้นมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เหตุการณ์บานปลายขณะที่ผู้จัดการทีมชั่วคราวของสเปอร์อย่างคริสเตียนสเตลลินีก็มองว่าทั้งดูกูเร่และจังหวะย่ำเท้าของลูคัสมูราสมควรเป็นใบแดงทั้งสองเหตุการณ์มองว่าผู้ตัดสินเดวิดคูดทำถูกต้องแล้ว ด้านชาวเน็ตล่ะให้ความเห็นเรื่องนี้กันไว้อย่างไรบ้างในโลกทวิตเตอร์มีจำนวนไม่น้อยที่เอาเหตุการณ์ของเคนมาทำมีมล้อเลียนบางกระเดือดถึงขั้นด่าว่ามันเป็นอะไรที่โคตรจะน่าอับอายแม้ว่าดูกูเร่จะเสียเหลี่ยมกับจังหวะนี้และสมควรจะเป็นใบแดงก็ตามอีกหลายๆความเห็นก็เอากองหน้าทีมชาติอังกฤษไปเปรียบเทียบกับบรูโน่ เฟอร์นันเดสมิดฟิลด์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ชอบเล่นละครตบตาผู้ตัดสินเหมือนกันส่วนฝั่งแฟนสเปอร์ก็มองว่ามันเป็นสิ่งที่พึงกระทำได้ไม่จำเป็นจะต้องแรงหรือไม่แรงนักบอลขอแค่ทำทุกอย่างเพื่อให้ทีมชนะแม้ว่ามันอาจจะดูสกปรกหรือดูไม่เป็นสุภาพบุรุษบ้างในบางกรณีอย่างไรก็ตามนะครับเกมจบลงด้วยสกอร์หนึ่งต่อหนึ่งสเปอร์ทำแต้มขึ้นมามีห้าสิบคะแนนเท่ากับนิวคาสเซิลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยมีประตูได้เสียเหนือกว่าปีศาจแดงทำให้ขึ้นมาอยู่อันดับสี่ในตอนนี้โดยแข่งมากกว่าแมนยูอยู่สองนัดซึ่งคืนนี้แมนยูไนเต็ดของเอริกเทนฮากก็จะได้โอกาสแซงกลับไปโดยโปรแกรมนัดตกค้างพวกเขาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดถ้าทำแต้มได้ในคืนนี้ขณะที่สเปอร์มีโปรแกรมนัดต่อไปคือวันเสาร์ที่จะเปิดบ้านพบกับไบรตันส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ดูกูเร่จะโดนโทษแบนสามนัดทำให้เกมวันเสาร์หน้าที่แมนยูจะเจอกับเอเวอร์ตันทีมของชอนไดช์จะไม่มีกองกลางรายนี้ลงสนามถือเป็นเหตุการณ์ที่ถูกพูดถึงกันมากมายแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นเกมระดับยักษ์ใหญ่ชนกันแถมยังเตะกันในคืนวันจันทร์แต่ harry kane คือตัวแทนทีมชาติอังกฤษและทำให้แฟนบอลเมืองนอกสนใจเรื่องนี้มากเป็นพิเศษแล้วคุณผู้ชมแฟนบอลชาวไทยแหละครับคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้เคนทำเกินกว่าเหตุหรือไม่หรือมันเป็นการกระทำทั่วๆไปของโลกฟุตบอลสามารถพูดคุยคอมเมนต์กันด้านล่างแสดงความคิดเห็นกันได้เต็มที่เลยนะครับ และหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับ หากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล ฟุตบอลแม็กซ์